การกดหน้าจอของ CAT 320C หรือ 312C หรือว่า 330C เนี่ยจะใช้หน้าจอแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า นี่คือรูปร่างหน้าตาของหน้าจอนะครับเป็น 312C ซึ่งหน้าจอจะเหมือนกับ 320C นั่นแหละนะครับแรกนะครับมีอะไรบอกมีหนึ่งก็คือระดับน้ำมันรู้อยู่แล้วนะครับ ตัวที่มันมีรูปน้ำเต้านะครับ แล้วมีรูปขีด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 แหลมอยู่ตรงกลางนั่นหมายถึงสัญลักษณ์ของน้ำนะครับ ข้างๆเป็นประหลอดหมายถึงความร้อนของเครื่องยนต์น้ำเครื่องยนต์นะครับ ส่วนนี้เป็นรูปสัญลักษณ์กระบอกไฮดรอลิกนะ เซตนาฬิกาปรับ adjust display นะครับก็คือปรับค่าต่างๆของหน้าจอปรับความสว่างความเข้มนะครับความเข้มความคมชัดนะครับเนี่ยบางท่านไม่พอดีเห็นไหมครับ มันจางไปมันเข้มไปนะกดปรับตรงนี้นะครับ ไป brightness นะครับก็คือความสว่างของตัวหน้าจอเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ สว่างของตัวไฟหน้าจอนี้อีกตัวหนึ่งเป็นปรับความสว่างของไฟหน้าปัดโดยรวมนะครับ อันที่ 2 select tool นะครับ select tool ตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าบางคันนั้นใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ เราสามารถเพิ่มเครื่องมือได้นะแต่คันนี้ไม่เคยใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรมาเลยนะครับ เป็น bucket หรือว่า no tool คือใช้ปุ้งกี่ขุดธรรมดานะครับ ก็จะเลือกเป็น bucket ไว้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ การตั้งค่าเลือกเครื่องมือนะครับ อันที่ 3 นะครับ ย่อมาจาก filter fluid info หมายถึงว่าค่ากรองของเหลวนะครับ ค่ากรองต่างๆของเราลองเข้าไปดูนะอย่างเช่น engine oil filter นี่ก็คือกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนทุก 500 ชั่วโมง คันนี้ก็ ใช้ 8,000 แล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลย ไม่ได้เปลี่ยน หมายถึงว่าไม่ได้มาเซ็ตชั่วโมงใหม่นะครับ อันนี้จริงๆมีประโยชน์เรื่อง เราไม่ต้องมาจดว่ารถเราชั่วโมงถึงหรือยังนะครับ ชั่วโมงถึงการเปลี่ยนถ่ายเราสามารถมากดดูได้เลยว่าโอเคกรองเราถึงอายุชั่วโมงเปลี่ยนถ่ายแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวกดไปจะบอกวิธีการเซตตั้งด้วยว่าการปรับชั่วโมงในหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยปรับชั่วโมงให้เป็นศูนย์การนับใหม่ทำยังไงเนี่ยก็จะมีครับลองเลื่อนไปเลย fuel filter นะครับกรองเชื้อเพลิง swing drive นะครับ pilot filter case drain hydraulic return final drive ตัวเดินนะครับให้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับให้เปลี่ยนทุก 5,000 นะครับ coolant นะครับน้ำหล่อเย็นเปลี่ยนทุก 3,000 หรือประมาณปีกว่าๆมันจะมีทั้งหมด 4 บรรทัดนะครับ หน้าแรกนะครับ การตั้งค่าเลือกเครื่องมือ ข้อมูลกรองของเหลว แล้วก็บริการนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะให้ใส่รหัส รหัสตัวนี้จะมี 2 ชุดนะครับ พื้นฐานก็คือรหัส 000 แล้วก็ 1 นะครับ 0001 กดถูกต้องเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ Machine Info คือข้อมูลของเครื่องจักรนะครับ เรื่องแรกคือ Engine Speed รอบเครื่องนะครับ ต่อไปเป็น Implement Pump นะครับ วงเล็บ D หมายถึง Drive Drive Pump ก็คือปั๊มขับ ปั๊มขับก็คือปั๊ม 1 ปั๊มลูกที่ตรงกับเครื่องนั่นเองนะครับ Pressure ตัวนี้ขีดแสดงว่ามันไม่ขึ้น คันนี้มันไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์เสียนะครับ อันที่ 2 Implement Pump I นี่คือ Idle ครับ Idle Pump คือปั๊มตาม มันจะขับกันอยู่ 2 ลูก ปั๊มมันจะมีลูกซ้ายลูกขวานะครับ ลูกหน้าลูกหลังนะครับ ปั๊มนี้คือปั๊มตามนั่นเองนะครับ ไม่มี pressure ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับ implement pump power shift pressure นะครับ ก็เป็นบอกให้ช่างได้วิเคราะห์ว่าแรงดัน power shift แรงดันของ solenoid ที่อยู่ที่ปั๊มเนี่ย สั่งงานอยู่ที่ pressure คำนวณเท่าไหร่นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือเราจะต้อง calibrate นะครับ ถ้าเคยได้ยิน calibrate PLV solenoid เพื่อให้ค่าตรงนี้มันขึ้นตรงกับความเป็นจริงนะครับ ถ้าเรา calibrate ด้วยเกจแล้วมันไม่ตรงเนี่ย ค่าที่ขึ้นตรงนี้มันก็คือเชื่อถือไม่ได้นะ การ calibrate คือการปรับตั้งให้มันอยู่ในค่าที่มันตรงให้มันเป็นค่าจริงนะครับ รุ่น C เนี่ยมันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งมันไม่กดกลับไม่ได้ มันต้องกดออกอย่างเดียวแล้วต้องเข้าใหม่ตลอดเลยนะครับ เข้ามา reset นะครับ reset filter fluid hour แปลว่าเราเซตตั้งค่าชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าอันนี้สมมุตินะ fuel filter กรองเชื้อเพลิงเนี่ยโหใช้มา 8,000 กว่าชั่วโมงแล้ว เราเปลี่ยนแล้ว เราอยากจะ reset ให้มันนับให้เราใหม่เนี่ย เราเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด reset นะครับ Are you sure นะครับแน่ใจไหมจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กด sure แน่นอนนะครับ มันก็กลายเป็น0ชั่วโมงแล้ว ตรงนี้ก็จะเริ่มนับให้เราใหม่นะครับ Working hour info นะครับ ตรงนี้มาดูอ่ะ มันจะบอกชั่วโมงของการทำงานนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นของรถคันนี้คือเครื่องยนต์เนี่ยหมุนมาทั้งหมด 26,008 ชั่วโมงแล้ว จะเป็นข้อมูลถ้าเราไปซื้อรถนะครับ เราก็มากดดูตรงนี้ได้ว่าชั่วโมงจริง ๆ ที่บันทึกอยู่ในกล่องมันตรงไหมนะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊มทำงานมาเท่าเครื่องยนต์ไหมนะครับ เขาก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มานะครับ Travel Motor คือตัวเดินเครื่องยนต์ปั๊มทำงานรถคันนี้ทำงานมา 20,000 กว่าชั่วโมงแต่นะครับ Travel Motor คือเดินเนี่ยแค่ 2,900 ชั่วโมง แสดงว่ารถคันนี้มันเดินไม่เยอะนะครับ สามารถเอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยรถคันนี้เดินไม่เยอะเว้ย ช่วงล่างน่าจะยังไม่ช้ำมากนะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นเอาเซ็นเซอร์จาก pressure switch นะครับของ Travel ก็คือของตัวเดินเนี่ยมาจับดูนะครับ pressure switch ของตัวเดินมัน on เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็นับชั่วโมง แสดงว่าเดินไม่เยอะ สมมุติว่าระบบไฟฟ้ามันครบถ้วนนะครับ ก็จะวิเคราะห์ได้เลยว่าเนี่ยเดิน แต่ถ้า pressure switch มันเสียแล้วไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นชั่วโมงที่คลาดเคลื่อนไป Property คือคุณสมบัติต่างๆ เวลาจะเข้ามาดูหน้าจอนี้เราจะใส่รหัสหรือไม่ใส่นะครับ สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ alert option นะครับ การเตือน เตือนว่ากรองถึงอายุแล้วจะให้เตือนหรือไม่เตือนตั้งได้นะครับ ชุดรหัสต่อไปนะครับจะลึกขึ้นและเป็นของช่างนะครับ ที่จะเป็นรหัสเดียวกันกับพวกรุ่น D ก็คือใส่ F 3 ตัวนะครับ แล้วก็เลข 2 นะครับ เข้ามาอีกหน้าหนึ่งครับ เป็นหน้า service หน้าบริการของช่างเพื่อดูข้อมูลที่มันมากกว่าเดิม ECM Summary นะครับ เป็น 312C Standard นะครับ เป็นกล่องของรุ่น 312C นะครับ หน้าต่อไปเป็น Switch Status มันก็จะเป็นสวิตช์ต่างๆ ตั้งแต่แรงสวิตช์น้ำมันเครื่อง สวิตช์กรองอากาศนะครับ เยอะเลยนะครับ ผมจะบอกหลักๆดีกว่านะครับ Low Pressure Switch ก็คือตัวเนี้ยเป็นของมือโยกนะ10 เป็นมือโยกนะ11 นะครับ เป็นตัวเดิน ถ้าเราโยกแล้วมันเปลี่ยนจาก low เป็น high เนี่ย แสดงว่า pressure switch ที่ผมบอกเนี่ยมันทำงาน มันจะจับชั่วโมงการเดินตรงนี้แหละ แล้วบันทึกไว้ว่าเราโยกไว้กี่ชั่วโมงนะครับ ที่รถ 20,000กว่าชั่วโมง โยกเดินแค่ 3,000 ชั่วโมงเองนะครับเนี่ย ถ้ามัน high แสดงว่าโอเค pressure switch ที่ control นะไอตัวเขียวๆรุ่นใหม่ตัวสีดำเนี่ย มัน on on ปุ๊บส่งไปบอกกล่อง แล้วก็กล่องมาแสดงผลขึ้นหน้าจอว่ากล่องรับรู้แล้วนะ ว่ามัน on เราโยกแล้วเวลาเราโยกเดินปุ๊บหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าถ้ามันตัดรอบลงที่auto อยู่1,300รอบเนี่ย มันก็จะเร่งไปที่เราเร่งอย่างสมมติเราเร่ง 10 ไว้นะครับ เราไม่ได้โยกอะไรตัดลงมาเหลือ 1,300พอเราโยกเดินปุ๊บเนี่ย pressure switch on กล่องรับรู้ว่าโยกปุ๊บมันจะสั่งมอเตอร์คันเร่งให้เร่งกลับไปที่ 10 เหมือนเดิม 2 ก็คือกล่องก็จะสั่ง PLV solenoid ครับ solenoid ที่สั่งปั๊มนะครับ ให้ทำงานในหน้าที่ของมันคือลด flow ตามกำลังเครื่องยนต์นะครับ ให้มันเดินส่งน้ำมันไปมากที่สุดเท่าที่เครื่องยนต์จะไหวนะครับ ถ้า pressure switch นะครับ ถ้าสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ ก็ทำให้กล่องไม่รับรู้นะครับ เราโยกแล้วนะครับ กล่องก็จะไม่สั่ง solenoid ตัวนั้น ถ้าตัวเดินเราจะ flow น้ำมันไม่พอ ถึงแม้จะมี pressure ที่พอรถเราก็จะเดินไม่เร็วนะครับ วิธีการเช็คก็นี่เลยนะเข้ามาโหมด 11 นะครับ เป็นโหมดของ Travel นะครับของคือตัวเดินนะครับ เราโยกโยกตัวเดินดู ถ้าจาก low เปลี่ยนเป็น high นี่แสดงว่าระบบไฟฟ้าในส่วนนี้ปกตินะครับ ต่อไปเป็น status คือสถานะของสวิตช์ต่างๆ หน้าต่อมาคือเป็นสถานะอุณหภูมิ สถานะต่างๆ 2 เนี่ยเป็นแรงดันของปั๊ม1ครับ 3 แรงดันปั๊ม2นะครับ มันไม่ขึ้นขึ้น0เพราะว่าเซ็นเซอร์มันเสียที่เราดูหน้าแรกเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ว่ามันขึ้นขีดไว้แต่หน้านี้จะขึ้นเป็น0นะครับ เราจะดูอะไรอีก เราดูรอบเครื่องอยู่ที่1,500นะครับ เราจะดูประมาณนี้ครับ มี รอบเครื่องยนต์นะครับ แรงดันของเซ็นเซอร์ปั๊ม1ปั๊ม2นะครับ pressure switch นะครับที่เราดูหลักก็ประมาณนี้ ซึ่งมันเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นโค้ดนะครับ บอกโค้ด error นะครับ ตัวนี้คือ มี2 error นะครับ 691162 ก็สามารถเอาตัวเลขนี้ไปวิเคราะห์ได้ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ระบบไฟฟ้าตรงไหน อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไหนที่เสียนะครับ วงจรขาดสายช็อตอะไรอย่างนี้ครับ ก็เอาตัวเลขตรงนี้ไปบอกช่างได้ว่าช่างเนี่ยถ่ายรูปไปเลยนะมันโค้ดมันขึ้นแบบนี้รถเป็นอะไรนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้น หน้าจอนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าขับจะกดแล้วทำให้เสีย คนขับจะกดแล้วทำให้รถไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ครับ หน้าจอทำมาเพื่อให้คนขับเป็นคนดูนะครับ ดูค่าต่างๆ ถึงแม้ว่าหน้านี้จะเป็นหน้าของช่างก็ตาม เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการบอกช่างนะครับ ถ้าจะรอช่างอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็จะนานนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการบอกวิธีการนะครับ กดหน้าจอเพื่อดูข้อมูลต่างๆของรถ Cat C นะครับ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างที่จอมีบอกนะครับ อาจจะไม่ได้บอกทุกหัวข้อ เพราะว่าบางหัวข้อก็ผมไม่รู้นะครับแต่จะบอกที่สำคัญและจำเป็นที่ดูกันอยู่บ่อยๆ ก็มีแค่นั้นเลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ